ใบที่สิบเอ็ด เคลียร์คอโอบกอด พึงระลึกว่าการแสดงออกต่อผู้อื่นเป็นเรื่องที่สำคัญ การกอดคือการแสดงความทักทาย และยังหมายถึงการให้กำลังใจด้วย ไพ่ใบนี้แนะนำให้คุณรักษาจิตใจที่ดีงาม จงอ่อนโยนต่อตัวเองและผู้อื่น และจะเกิดสิ่งดีๆ ถ้าคุณมองสิ่งต่างๆอย่างเป็นกลาง ควรมองโลกในแง่ดี รับมือกับปัญหาอย่างมีสติ ซึ่งการกอดกันนั้นแสดงให้เห็นถึงความใกล้ชิดความคุ้นเคย ความรักและมิตรภาพที่ดี นอกจากนี้คนหนึ่งคนที่กอดกัน คือการให้กำลังใจและปลอบโยนให้สบายใจขึ้น เวลาที่เรากอดจะมีการแลกเปลี่ยนพลังงาน ซึ่งคุณจะเป็นฝ่ายให้และรับในเวลาเดียวกัน ถ้าจะพูดถึงเรื่องงานก็คือให้ความช่วยเหลือคำแนะนำต่อลูกน้องและบริวาร ถ้าจะพูดถึงเรื่องการเงิน ให้คำแนะนำปลอบประโลมให้กำลังต่อสู้ไม่ได้ให้เป็นวัตถุ ถ้าจะพูดถึงเรื่องความรัก ให้กำลังใจดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิดใบที่สิบสอง การแสดงออกที่ไร้เดียงสา พระพิฆเนศตอนเด็กๆ เมื่อพูดถึงเด็กๆ เราจะนึกถึงความไร้เดียงสา ความทุกข์ซน การอยากรู้อยากเห็น การอยู่ไม่นิ่ง การลองผิดลองถูก ก่อให้เกิดอันตรายหรือความเสียหาย การค้นหาที่ตื่นตาตื่นใจ และทำให้ผู้ใหญ่ต้องตื่นเต้นไปด้วย มีความกระหายใคร่อยากจะเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัว มีความสุขกับการกินเล่นสนุกไปวันๆต้องการความรักการดูแลเอาใจใส่จากพ่อแม่ผู้ใหญ่ ทำอะไรเรื่อยเปื่อยแบบไม่มีเงื่อนไข ไม่มีความรับผิดชอบใดๆ มีชีวิตที่เป็นอิสระปราศจากปราศจากจากเครื่องพันธนาการ ถ้าจะพูดถึงเรื่องงานสำหรับไพ่ใบนี้ หมายความว่าสนุกกับสิ่งที่ทำ แต่ขาดความรอบคอบ ยังไม่มีความรับผิดชอบมากพอ พูดถึงเรื่องเงิน ใช้จ่ายตามใจขาดการวางแผนไพ่ใบนี้ถ้าจะพูดถึงเรื่องความรักก็คือขาดความรับผิดชอบ รักสนุกไปเรื่อยๆ ยังไม่พร้อมที่จะมีครอบครัว ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจแก่คนทำ ขอบคุณครับใบที่สิบสาม ภาพดวงตาหัวของพระพิฆเนศที่กำลังจ้องมอง การมองสิ่งที่อยู่เบื้องหน้าเราจะเห็นเพียงเป็นรูปลักษณ์ภายนอกเท่านั้น แต่ถ้าต้องการมองให้ลึกเข้าไปข้างในต้องใช้ใจ ใจเป็นส่วนหนึ่งที่มองได้ทะลุปรุโปร่ง เพราะใจมองด้วยความรู้สึก ความรู้สึกนี้ทำให้มองเห็นความชัดเจนที่แอบซ่อนอยู่ภายใน ความรู้สึกที่เกิดขึ้นจะเป็นเครื่องช่วยชี้แนะหรือทำให้ตัดสินใจว่าสิ่งที่เห็น หรือบุคคลที่พบเจอแท้จริงนั้นเป็นเช่นใด ทำให้เรามีมุมมองที่กว้างขึ้น เรียนรู้และเข้าใจได้มากขึ้น หากมีข้อสงสัยให้ถามเพื่อหาคำตอบ ไพ่ใบนี้ถ้าจะพูดถึงเรื่องงาน ก็จะเข้าใจกับงานที่ตนเองทำเป็นอย่างดี หรือศึกษาหาความรู้ในงานที่ตนเองรับผิดชอบอย่างถ่องแท้ ถ้าจะพูดถึงเรื่องเงิน รู้จักใช้เหตุผลในการใช้จ่าย รู้คุณค่าของเงิน ถ้าจะพูดถึงเรื่องความรัก ไพ่ใบนี้จะบอกว่ามันทำความเข้าใจกับคนรัก รักแบบมีเหตุผล อย่างไรฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจแก่คนทำ คลิปการอ่านไพ่พระพิฆเนศในครั้งนี้ ขอบพระคุณครับ ใบที่สิบสาม ความเข้าใจ เป็นภาพดวงตาที่จ้องมอง สายพระเนตรของพระพิฆเนศ บ่งบอกสภาวะแห่งความเข้าใจถึงการบรรลุเป้าหมายทางจิตวิญญาณในภาพนี้ เมื่อคุณมีความมุ่งมั่นและพร้อมที่จะเผชิญในแบบทดสอบชีวิตของคุณ คุณจะเข้าใจความหมายที่แท้จริงของการมีชีวิตอยู่ พระเนตรของพระพิฆเนศมีกุญแจที่ช่วยให้คุณเข้าถึงสติปัญญาชั้นสูง จงมองหาความหมายที่ลึกซึ้งในเหตุการณ์ทั่วไปที่คนเจอ สังเกตใช้เวลาทำความเข้าใจเรื่องราวต่างๆด้วยมุมมองที่แตกต่าง จงสร้างความสมดุลให้ชีวิตของคุณทั้งร่างกายและจิตใจ ปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระจากความคิดและความเชื่อที่จำกัด คุณกำลังได้รับโอกาสให้ก้าวพ้นอดีต จินตนาการว่าคุณได้ผ่านพ้นเหตุการณ์ ในปัจจุบันไป แล้วได้รับมุมมองใหม่ๆ ที่มีความหมายมากกว่าเดิม เมื่อได้ไพ่ใบนี้ พระพิฆเนศต้องการให้คุณปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระเพื่อได้รับความสุข ถ้าจะพูดถึงเรื่องการงาน เข้าใจงานที่ตนเองทำเป็นอย่างดี หรือศึกษาหาความรู้ในงานที่ตนเองรับผิดชอบอย่างถ่องแท้ ถ้าจะกล่าวถึงเรื่องเงิน รู้จักใช้เหตุผล ในการใช้จ่าย รู้คุณค่าของเงิน ถ้าจะพูดถึงเรื่องความรัก มันทำความเข้าใจคนรัก รักแบบมีเหตุผล ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำ ใบที่สิบสี่ การฝ่าฟัน ภาพหนูมุสิกะเป็นสารผี บังคับให้หนูสองตัวเดินไปข้างหน้า เมื่อเริ่มลงมือกระทำการใดๆแล้ว เราต้องมุ่งกระทำให้สู่ความสำเร็จ ต้องหมั่นสร้างแรงจูงใจเพื่อเป็นพลังขับเคลื่อนให้กิจการนั้นๆสำเร็จตามวัตถุประสงค์ แม้มีปัญหาหรืออุปสรรคใดๆ เราก็ต้องค่อยๆคลี่คลายหรือหาวิธีแก้ไข เพื่อให้งานเดินหน้าต่อไป เราจะไม่หยุดนิ่งหรือถอยหลังกลับไปเริ่มต้นใหม่ ชัยชนะรอเราอยู่ข้างหน้า สิ่งสำคัญก็คือการสร้างแรงจูงใจให้เกิดความมุมานะในการทำงาน อาจเป็นวัตถุสิ่งของคำสรรเสริญเยินยอหรือแม้แต่บทลงโทษ ถ้าจะพูดถึงเรื่องงาน ก็ต้องรีบเร่ง งานแข่งกับเวลางานที่ต้องเดินทาง ถ้าพูดถึงเรื่องเงิน ช่วงเวลาที่ต้องควบคุมการใช้จ่าย ไม่ใช้จ่ายนอกเหนือจากสิ่งที่จำเป็น ถ้าจะพูดถึงเรื่องความรักแล้ว ก้าวไปด้วยกัน อย่าผิดนัดบ่อย ยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใบที่สิบห้า การเปิดเผย พระพิฆเนศออกมาอยู่นอกโลกในระบบสุริยจักรวาล ถ้าได้ไพ่ใบนี้ ไพ่ใบนี้จะบอกว่ากว่าจะสู่ความสำเร็จในเรื่องใดๆก็ตาม ทุกกระบวนการต้องมีการตัดเตรียมความพร้อมไว้ก่อนเสมอ ความพร้อมในอุปกรณ์ ความพร้อมในบุคลากรทุกฝ่าย ความพร้อมในเงินลงทุน เมื่อบรรลุวัตถุประสงค์ใดระดับหนึ่ง ก็จะต้องมีการเตรียมความพร้อมเพื่อพัฒนาการเปลี่ยนแปลง ความพร้อมที่จะต้องตั้งรับเมื่อเจออุปสรรคปัญหาที่จะเกิดขึ้น หรือเตรียมที่จะคิดหาวิธีการใหม่ๆ เพื่อเป็นการต่อยอดสิ่งที่ได้ทำมาแล้ว คนเราจะต้องพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น ไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่ ถ้าพูดถึงเรื่องงาน มีความพร้อมที่จะทำงานหรือเปลี่ยนงานได้ตลอดเวลา ถ้าจะพูดถึงเรื่องเงิน ไพ่ใบนี้จะบอกว่าเห็นช่องทางทำมาหากิน มีมุมมองวิสัยทัศน์ที่ดี ถ้าจะพูดถึงเรื่องความรัก มีความเข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างดี แม้จะอยู่ไกลกัน อย่างไรฝากกดติดตาม กดไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจแก่คนทำ